ครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการปลดล็อก FPS BlueStacks นะครับ เอาไว้เล่นเกมนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าผมเอามาเล่นเกมเศรษฐีนะครับ FPS เนี่ยมันไม่เกิน 20 สักที จนวันนี้ครับได้หาวิธีทำให้เกมลื่นขึ้น ถ้าเกิดเกมเศรษฐีผมลื่นขึ้น ผมเชื่อว่าเกมอื่นก็ต้องลื่นขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมลองเล่นอ่ะมันวิ่งที่ 40 50 60 เลยนะครับ จากปกติจะไม่เกิน 20 นะครับ โอเค วิธีการทำนะครับ จะมี 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้เราไปดูว่าเราเปิด VT หรือยังนะครับ ที่หลายๆ คนชอบพูดว่าเปิด VT หรือยังใน BlueStacks นะครับ โดยการที่เราคลิกขวานะครับ ไป Task Manager แล้วหัวข้อไปที่ Performance นะครับ แล้วเราก็ดูคำว่า Virtualization นะครับ Enable นะครับ ต้องเป็นเปิดไว้นะครับ อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ให้เรามาเช็คดูตรงนี้นะครับสำหรับ Windows 10 นะ พอผมเปิดแล้วผมก็ไปทำตามขั้นตอนอีก 2 ขั้นตอนดังนี้ครับ ให้ก่อนอื่นเลยทุกคนนะครับ เปิดโปรแกรม BlueStacks ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมีอัปเดตเนี่ยผมแนะนำให้อัปเดตเป็น BlueStacks เวอร์ชันล่าสุดนะ ซึ่งผมว่ามันก็ทำได้ทุกเวอร์ชันแหละ ทุกคนก็ลองไปทำดู หากใครทำได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ พอเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ตั้งค่าครับผมนะครับ มีหัวข้อแรกก็คือคำว่าโปรแกรมนะครับ ผมก็เลือกปรับที่สูงสุดนะครับ ปรับที่สูงสุดทั้ง 2 อย่างนะครับ เป็นสูงสุด 4 core แล้วก็แรมสูงสุด3 กิกนะครับ ส่วน Graphic Engine เนี่ยผมใช้คำว่าประสิทธิภาพนะครับ เป็น Regency Mode นะครับ แล้วก็ไปที่ Graphic Render นะครับ เป็น DirectX นะครับ ถัดลงมาถ้ามี GPU Setting นะครับสำหรับการ์ดจอ NVIDIA นะครับ ผมก็ให้แนะนำติ๊กไว้เลยเป็นใช้การ์ดจอแยกนะครับ จะได้ไม่หนัก CPU จนเกินไปนะครับ พอเลื่อนลงมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนตรงนี้นะครับ frame rate นะครับ FPS ลากไปสุดที่ 240 นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าเปิด High Frame Rate นะครับ เดี๋ยวก็แสดง frame rate ระหว่างเล่นนะครับ เพื่อนๆจะได้เช็คว่าเราเนี่ย FPS เพิ่มขึ้นจริงไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ต่อมานะครับ จอแสดงผลเนี่ยก็ 1,600 คูณ 900 ปกติ DPI ก็ 240 DPI นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าจะมีผลนะครับ หากใครที่ไม่ได้ติ๊กอยู่ก็ลองติ๊กดูนะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบว่าติ๊กกับไม่ติ๊กเนี่ยมีผลต่อ FPS ไหม แต่ผมติ๊กแล้วรู้สึกว่ามันไม่รู้อ่ะ มันรู้สึกลื่นๆอ่ะ โอเคครับ หลังจากที่ทุกท่านตั้งค่า BlueStacks เสร็จแล้วนะครับ ก็วิธีสุดท้ายนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้าเว็บ BlueStacks Tweaker 6 นะครับ เข้าเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ อยู่ข้างล่าง YouTube ใต้ description นะ ส่วนการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราดาวน์โหลดเนี่ย เราสังเกตว่ามันจะมีตัวดาวน์โหลด 2 ตัวถูกไหมครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้ ให้เราไม่ต้องดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ให้เราโหลดตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชันปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเข้าหัวข้อตรงไหนทำยังไงนะครับ แต่มันน่าจะทำได้เหมือนกัน แต่ที่ผมจะมาสอนเนี่ยก็คือเป็นตัวเวอร์ชันเก่า แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปครับ พอกดดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนคลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ หรือว่าแยกไฟล์นะครับ พอแยกไฟล์แล้วก็จะได้เป็นโฟลเดอร์สีเหลืองๆแบบนี้ถูกไหมครับ พอได้เป็นโฟลเดอร์สีเหลืองๆแบบนี้เสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปครับ ให้เราเข้าไปในนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอเนี่ยครับ ตัวโลโก้นะครับ ที่เขียนว่า BlueStacks Tweaker 5 นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก กด yes เข้าไปนะครับ หลังจากตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกคนให้สังเกตมุมบนขวานะครับ ถ้ามันมีจุดสีเขียวๆเนี่ย รอจุดสีเขียวๆติดสีเขียวทั้ง 2 จุดนะครับ แต่ BlueStacks ของคุณต้องเปิดไว้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ BlueStacks ของคุณต้องเปิดไว้อยู่นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมนี้มันจะเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเหมือน overclock โทรศัพท์มือถือเขาเรียกว่า root อะฮะครับผม พอหลังจากที่เราเข้ามาแล้วมันเป็นจุดสีเขียวแล้วให้เราไปคำว่า setting ครับ พอเข้าหัวข้อ setting แล้วนี่ครับ country นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเมาส์ผมชี้ ปกติมันจะไม่ได้เป็นคำว่าบราซิลนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ชื่ออะไรก็แล้วแต่ให้เลือกคำว่าบราซิลเข้าไป จากนั้นก็กด apply ตรงนี้ครับ ตรงด้านขวา หลังจากกด apply เสร็จแล้ว ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการทำแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ออกโปรแกรมได้ หลังจากออกโปรแกรมแล้วนะครับ ลองเข้า BlueStacks ว่าแล้วเข้าเกมที่คุณเล่นนะครับ ถ้าเกิดเข้าแล้ว FPS มันยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปที่หน้า Desktop นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กดคำว่า NVIDIA Control Panel ขึ้นมานะครับ หลังจากกดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับไปที่หัวข้อคำว่า 3D Setting นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Program Setting นะครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ ให้รอมันสักครู่นะครับ แล้วนะครับ ตรง select โปรแกรมนะครับ to customize เนี่ยนะครับ ตรงที่เมาส์ชี้เลยเนี่ย ให้เลือกนะครับ เป็น BlueStacks นะครับ Apply BlueStacks นะครับ ทุกคนลองเลื่อนหาดู ตอนแรกมันจะไม่มีโลโก้ BlueStacks โชว์นะ มันจะเป็นจอขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ลองเลื่อนหาดูก่อน ปึ๊บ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 อ่ะ สมมติว่าเราเลื่อนไปเจอปุ๊บเราก็เลือกนะครับ BlueStacks นะครับ แล้วก็ ไปที่หัวข้อที่ 2 ครับ Setting from this program นะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ หาคำว่า vertical sync นะครับ หรือว่า VSync นั่นเองนะครับ ที่หลายๆผู้เล่นเกมหลายๆ คนที่แนะนำบอกให้ปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้จำกัด FPS นะครับ ให้เราเลือกหัวข้อนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่หัวข้อไหนก็แล้วแต่ให้เราเลือกเป็น off ปิดไว้นะครับ หลังจากปิดไว้แล้วเราก็กด apply นะครับ มันจะมี apply ขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ พอเปลี่ยนเป็น off ปุ๊บกด apply นะครับ พอกดเสร็จแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ นะฮะพอหลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมจะมาทำการลองเล่นเกมใน BlueStacks ให้ดูนะครับ ก่อนที่เข้า BlueStacks ก็อย่าลืมออกโปรแกรมเข้าใหม่นะครับ หลังจากปรับVSync ใน การ์ดจอ NVIDIA ไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เข้า BlueStacks มาใหม่ แล้วผมก็ลองเข้าเกมเศรษฐีนะครับ FPS มันจะเด้งขึ้นไปที่ 60 frame rate นะครับ ถึง 70 นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย คอมผมเนี่ยสเปค ถ้าพูดตรงๆก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แต่เล่นได้ไม่เกิน 20 FPS นะครับ ซึ่งก็มาหาวิธีตอนนี้นะครับ จนได้ 40-60 นะครับ ในการวิ่ง จากปกติไม่เกิน 20 นะ ผมก็จะให้ดูว่า มันก็จะมี drop ๆขึ้นบ้างนะครับ แต่ปกติ 20 นะทุกคน มันจะไม่เกิน 20 อันนี้ต่ำสุดก็ 28 25 แต่ก็ขึ้นไปอยู่ที่ 50-60 นะครับ โอเค แต่มันจะนิ่งช่วง 40 มากกว่า เท่าที่ผมสังเกตดู ถือว่ามันลื่นขึ้นเยอะมากๆเลยครับ โอเค อันนี้ผมเล่นผมปิดเอฟเฟกต์มันไว้นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 49 เราจะลองมาเปิดเอฟเฟกต์กันดูครับว่า ถ้าเป็นกราฟิกระดับสูงเนี่ย จะมีผลเยอะไหมนะครับ โอเค นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 48 49 อยู่นะครับ ลองมาเลื่อนกล่องจดหมายนะครับว่า มีการ lag กระตุกไหม โอเคครับ มีการลื่นไหลนะ แล้วผมก็จะลองแบบ เปิดการ์ด มันก็ลื่นนะทุกคน มันลื่นจนแบบ โอเคอ่ะ ไม่น่าเกลียดอ่ะ เหมือนคุณเล่นใน iPhone นะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ลองทำแล้วเนี่ย แล้วทำได้เนี่ย ยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ตรงไหนที่ผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะ ตรงไหนที่ผมไม่รู้จริงๆต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันนั่งหาวิธีเองอะทุกคน นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน